จัสมินแอบไม่ได้เลยอะคือพอจัสมินนั่งนิ่งๆทีไรนะพี่ไปบวกสิจัสมินออกไปบวกสิโอเคค่ะบวกก็บวก พอวิ่งออกไปเท่านั้นแหละ ปืนทั้งสี่กระบอกลุมมายิงจัสมิน ตายเลย บาซิเลียเอ้ยแต่บาซิเลียจะรู้สึกว่าถ้าลง 1-4 อ่ะไปลงข้างล่างดีกว่าเพราะว่าลงข้างบนอ่ะมันวิ่งไวอ่ะแกมันวิ่งไวแล้วคือถ้าเกิดเขามากัน4 คนใช่ไหมมาแค่ตี้เดียวแล้วเห็นเราลงคนเดียวอ่ะแม่งโดนโถมเว้ย นี่เราใจเย็นๆแล้วกันเรามาตรงนี้ก่อน โอ้ยไม่มีกระเป๋า <laughs> เมื่อกี้ลงน่าจะประมาณ 2-3 ปาร์ตี้นะ โอ้ชิบหายปืนลั่น <laughs> สวย สวยครับ มันลั่นอะไรตอนนี้วะ ก็คือไม่ได้ลั่นแป๊บเดียวนะลั่นเป็นแม็ก โคตรเรียกเลยอะ จะคิดว่าเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้รอนะคะทุกคนคือรอตุ๋ยตูดพวกเขานะเพราะว่าพวกเขาอ่ะ เอ้ยจริงๆอ่ะไปดักตรงที่มันไอ้นี่ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ยับเกาะด้านหลังอ่ะ ลงแรงเหรอใช่ค่ะมาเทแรง คิดว่าตรงนี้น่าจะไม่มีคนนะเราก็กินเห็ดรอกันไปก่อนนะ จะร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่สาวกินอะไรคะทำไมหุ่นดี โอ้พอเจอคำนี้ไปนี่คือพูดไม่ออกเลยนี่เขาเรียกหุ่นดีละ หมายถึงตัวในเกมเปล่าในเกมนี้หุ่นดีมากพูดเลยผอมเพรียว หุ่นอย่างกับนางแบบ แต่มันมีที่อัพเกาะค่ะ เกาะ3ป่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเล่นแบบดักนะดักคนที่จะมา อัพเกาะ แต่ปวด ถ้าสมมติว่า จัสมินวิ่งไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเนี่ยมันจะมีใครมาปะวะ คือเขาลงกัน2ตีนะเว้ยแต่แบบแค่กิบอะ น่าจะทันไหม ทันปะ พี่มีเทคนิคยิง MP40 ยังไงบ้างล่ะคะ ยิงแล้วก็กระโดดยิงแล้วก็กระโดดค่ะจัสมินหุ่นคนรวยอะหุ่นสมบูรณ์เดี๋ยว มันใช่ไหมเนี่ยพี่ ยิงแล้วกระโดดอะจัสมินชอบกระโดดยิง เพราะว่าจัสมินใช้แบบล็อกเป้าใช่ไหมล็อกเป้าที่ตัวถ้ากระโดดคือบางทีเป้ามันก็จะลากดีดขึ้นไปด้วยไงมันก็จะไปเผลอโดนหัวหรืออะไรอย่างเงี้ย จัสมินจะไม่ค่อยย่อเพราะว่าย่อโดนหัวง่าย ทำไมพี่ใส่เสื้อแขนเดียวล่ะคะอ้าวก็พี่ สายเดียวก็ถามแขนเดียวก็ถามอ้าวตกลงจะให้ใส่อะไรดี เดี๋ยวลอง มาอยู่บ้านนี้ดู เฮ้ยโอ้โหมันอยู่บนหลังคาแกโอปี ไปอยู่ทำไมบนหลังคากันเป็นตี้เลยวะเหรอ เดี๋ยวมันยังมีคนเล่นอย่างนี้อยู่เหรอ ทุกคนบนหลังคา3 คนนะเมื่อกี้เห็นปะ เฮ้ย เฉยเลย มีปืนไหมนะ มีที่ลงตั้งเยอะมาลงบนหลังคาคือแบบว่าเขานัดกันมาลงบนหลังคาแกคิดดูเขาจะมีปืนกันปะ ถ้าเขามีปืนเขาน่าจะหันมาสวนจะละปะ จะว่าจังหวะนี้แหละวิ่งชาร์จ แกคิดว่าเขายังอยู่เหรอ แต่ว่าเขาไม่น่าอยู่แล้วนะ จะบอกว่าพากันตายหมู่อยู่ตรงนี้ แก เฮ้ย ผมบอกเขาก็มานั่งเนียนเหมือนกัน แล้วก็ว่าเขาน่าจะพยายามมาเนียนเหมือนเราอ่ะ แต่แบบบังเอิญจันวิ่งอยู่ตรงนั้นไง แต่จันว่าเนี่ยจันใกล้จะตายแล้ว ไปอัพเกาะก่อน ต้องแกล้งค่ะทุกคนต้องแกล้งทำเหมือนว่าเราไปแล้วเขาจะได้แบบโดดลงมาหรือว่าไม่ก็คานไปอีกนะคะ แกล้งต้องแกล้ง ไอ้วอตรงนั้นหนึ่งลูก วงแรกเหลือ17คนเองโอ้โหอันนี้วง ใช่วงแรกเหลือ17คนเขาไปยิงกันตรงไหนคะเนี่ย จัสมินยิงไปแค่1คนเองอะ สองคนนั้นน่าจะไปละ น่าจะเป็นแบบตี้สายแอบ วงอย่างนี้ จะมินว่าเดี๋ยวจะมินจะวิ่งอ้อมฝั่งนี้ดีกว่า เป็นอะไรที่ดีมากนะเหมาะกับสายแอบอย่างผมแต่อย่าไปแอบบนหลังคาเหมือนเมื่อกี้นะโดนยิงแตกได้เหมือนกันนะเว้ย เพิ่งยิงแตกมา บังเอิญเห็นไง จัดว่าตรงนี้ล่ะค่ะที่แบบน่ากลัวสุดละ โอ้โหมีศพตรงนั้นจะเชื่อว่า ในป้อมปราการ ด้านขวามือเราเนี่ยมีคนแน่ๆละ เพราะมันมีศพเอ๊ะอันนั้นมันศพหรือว่ากล่องอันนั้นอะ กล่องเสบียงศพชัดๆโอ้ศพชัดๆ ศพเต็มเลย เดินต้องระวังนะ ศพหรือยาวนะ กล่องศพนะคะ มองยังไงให้กล่องศพเป็นกล่องยาโอ้ไงรถ ปวดฉี่อะไปฉี่ได้ปะ คุณสารยาสวัสดีนะคะพี่ในชีวิตจริงกินอะไรคะถึงหุ่น โอ้ จัสมินไม่ได้หุ่นดีนะ จัสมินหุ่นไว้ดีนะมีพุงด้วย ผมมีที่แอบของผมอ่ะคนที่มักแอบอาจจะมีที่แอบประจำอยู่ละครับอ๋อ จัสมินแอบไม่ได้เลยอ่ะคือพอจัสมินนั่งนิ่งๆทีไรนะพี่ไปบวกสิจัสมินออกไปบวกสิโอเคค่ะบวกก็บวก พอวิ่งออกไปเท่านั้นแหละ ปืนทั้งสี่กระบอกลุมมายิงจัสมิน ตายเลย แต่ตอนนี้จัสมินอยากเข้าห้องน้ำมากแต่จัสมินอดทนอดกลั้นมาก <laughs> อดทนมาก มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนเรียก airdrop อยู่อ่ะโอ้ยขอบคุณแท่งไฟค่ะคุณสรยาขอบคุณนะคะสวัสดีนะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงไอเห็นคน เห็นคนเดียวแต่ไม่รู้ว่าเขามีกี่คน แอบอยู่หลังโต๊ะนี่แหละค่ะ คือแบบเอ้ย3ตัวทุกคน ถ้าเขามาหาเราอ่ะเราถึงจะยิงได้เว้ยคือถ้าแบบระยะอย่างเงี้ยเราไม่ยิงเพราะว่ามันตั้ง3เว้ย แต่มันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ โอ้หาเลยอ่ะ ตี้นั้นต้องเป็นตี้แบบสายโหดทุกคนคะ พอดูเขาดิ เต้นฟันกันสบายใจเลย พี่เมย์สายเปย์อ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยพี่เมย์ขอบคุณไลค์ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณไลค์ทุกคนเลยนะคะแต่แป๊บหนึ่งนะคะข้างหน้าจัสมินมีตั้ง3คนนะ1ตีจัสมินตั้งใจว่าจะรอให้เขายิงกันก่อนแล้วเราค่อยวิ่งออกไป จะทำได้ไหม ไม่รู้ว่าเขาเห็นเราหรือยังด้วย ว่าจะไปเล่นฝั่ง ซ้ายๆหน่อย วง13วิน่าจะไปแล้วมั้ง เวลาวิ่งต้องวิ่งหาที่หลบด้วยนะคะ คือเหลือ3-4แน่นอนอ่ะโอ้นั่นไงนั่นไงคน ไม่น่ายิงเลยอ่ะ เปิดจุดซะละ นี่พูดเลยว่าไม่น่ายิงเลย ไอวอล คือเราอ่ะมีคนเดียวเว้ยเราไม่ต้องไปบวกกับอีก7คนหรอกคือรอเขาไปยิงกันเว้ย เมื่อกี้เหมือนเขาวิ่งไปยิงมั้ง ใช่ปะเขาวิ่งไปยิงปะ เขาวิ่งไปไหนวะ เขาบวกกับตรงนู้นค่ะ สวยดิสวย สายแจมอย่างเราถนัดมาก เอ้าโดนลัด ลัดหรอลัดหรอ เฮ้ยต้องยิงตี้นี้ค่ะต้องยิงตี้นี้ทุกคนแต่ว่าเข้าวงก่อนดีกว่า เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน จังหวะที่เขายิงกันเนี่ยแหละ เอ๊ะ เหลือ2คนพอได้อยู่ แจ อุ๊ย โอ้โห สุดยอดอ่ะอ๋อทุกอย่างมันผ่านการคำนวณมาหมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> ถึงจะคิวน้อยแต่ก็ชนะนะเว้ย เออ คิดดูคิดดู โอ๊ย ไม่รู้จะยิงตัวไหนก่อนนั่นเหรอ อ๋อเรามีลูกซองกระบอกเดียวอ่ะ